อ่านะครับ ก็ตัวอย่างที่สามเนี่ยเป็นตัวอย่างที่สำคัญมากเลยนะครับ มันเป็นการเขาเรียกว่าเอาคำว่าโคไซน์แสดงทิศทางของเวกเตอร์เนี่ยมาใช้ประโยชน์ แต่ถามว่าใช้ประโยชน์สถานการณ์ยังไงอ่ะนักเรียนต้องคอยดูให้ดีนะครับโจทย์ข้อนี้เขาให้เวกเตอร์มาทั้งหมดเนี่ยสามตัวด้วยกันนะครับเวกเตอร์ u นะครับเวกเตอร์ u เนี่ยคือลบสอง i บวก j ลบ สาม k นะครับอ๋อโจทย์ผิดนิดนึงนะครับเวกเตอร์ u ต้องขอโทษด้วยเวกเตอร์ u นั้นเป็นลบสอง i บวก j แล้วก็นะครับเป็นบวก สาม k นะครับขอแก้โจทย์โอเคเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็เวกเตอร์ข้อหนึ่งมา โอ พี นะครับเวกเตอร์ โอ พี นั้น โอ พี นั้นเป็นเวกเตอร์ที่มีจุดเริ่มต้นที่จุดกำเนิดนะครับและมีจุดสิ้นสุดที่จุด P สี่ ลบสอง ลบหกนะครับโอเคนะครับเวกเตอร์ เอ บี มีจุดเริ่มต้นที่ A ลบสาม ศูนย์ สี่นะครับแล้วก็มีจุดสิ้นสุดที่ B สาม สาม สิบสามนะครับครูไม่ได้เขียนคำสั่งให้แต่ครูจะสั่งตอนนี้เลยนะครับเขาบอกว่านะครับให้ดูข้อหนึ่งข้อสองเวกเตอร์ O ทั้ง โอ พี และ เอ บี เขาบอกว่าเวกเตอร์ตัวไหนที่มีทิศทางเดียวกับ u อ่าทิศทางเดียวกับ u แล้วก็ตัวไหนที่มีทิศทางตรงข้ามกับ u บ้าง สังเกตคำพูดว่ามีทิศทางเดียวกับ u และตรงข้ามกับ u จะดูยังไงดูจากไหนนะครับเพราะเราไม่ได้วาดภาพมันขึ้นมาถูกไหมครับก็จะตรวจตรวจสอบว่ามันทิศทางเดียวกับ u กับตรงข้ามกับ u จากคำว่าโคไซน์แสดงทิศทางนี่แหละนะครับข้อนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับอ่าแต่นักเรียนดูมันจะช่วยนักเรียนเข้าใจมากขึ้นนะครับงั้นก่อนอื่นเลยนะครับถ้าจะหาโคไซน์แสดงทิศทางก็ต้องหาทีละตัวก่อนนะครับเริ่มจาก u ก่อนนะครับอ่ะมาดูกันจะหาโคไซน์แสดงทิศทางของ u ไอตัวต้นแบบเนี่ยนะครับหายังไงก็เริ่มครับหาขนาดของ u ก่อน square root เลยครับลบสองกำลังสองบวกด้วยข้างหน้า j คือหนึ่งกำลังสองแล้วบวกด้วยสามกำลังสองนะครับโอเคซึ่งคืออะไรก็คือสี่บวกหนึ่งบวกอ่าสามกำลังสองคือเก้านะครับงั้น square root อ่าขนาดของ u คือ square root สิบสี่โอเคไหมครับดังนั้นข้อนี้โคไซน์แสดงทิศทางของ u มาเลยฮะทีละตัวครับตัวเลขข้างหน้ามาเออใครที่ใครที่มอง u ไม่ออกเนี่ยจะทำเป็นรูปแบบของพิกัดฉากก็ได้เนาะก็คือตัวนี้นะครับมีแล้วครับมีลบสอง j คือหนึ่งแล้วก็ k คือสามนะครับทำอย่างนี้ก็ได้นะฮะนี่ก็คือ u นะครับเหมือนกันอ่ะงั้นโคไซน์แสดงทิศทางของ u มาเลยฮะทั้งชุดเลยมีแล้วครับมีลบสองส่วน square root สิบสี่แล้วก็อ่าหนึ่งส่วน square root สิบสี่แล้วก็อะไรครับแล้วก็สามส่วน square root สิบสี่ก็คือเอาตัวเลขทุกตัวมาส่วนด้วยขนาดนี่คือโคไซน์แสดงทิศทางของ u ได้แล้วนะครับ อ่ะนี่นะครับ มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อไปครูต้องการ โคไซน์แสดงทิศทางของทั้ง โอ พี และ เอ บี ทำยังไง ก็ต้องหา โอ พี กับ เอ บี ก่อน งั้นหา โอ พี งั้นหา โอ พี ก่อนนะครับ โอ พี นะครับ เขาบอกว่ามีจุดเริ่มต้นที่จุดกำเนิด จุดกำเนิดก็คือจุดอะไรฮะ ศูนย์ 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 นะครับ แล้วก็จุดสิ้นสุดที่ สี่ ลบสอง ลบหก อ่า ทำยังไง โอ พี ก็เราก็ใช้นะครับ จุดสิ้นสุดเป็นตัวตั้ง ลบจุดเริ่มต้นก็คือ สี่ ลบศูนย์ นะครับ ได้ สี่ ลบสอง ลบศูนย์ ได้ ลบสอง ลบหก ลบศูนย์ ได้ ลบหก เรียบร้อยแล้ว หาขนาดของ โอ พี รอไว้เลยนะครับ ขนาดของ โอ พี คืออะไรนะครับ ขนาดของ โอ พี นั้นนะฮะ ก็คืออะไรครับ square root นะฮะ สี่กำลังสองบวกด้วย ลบสองกำลังสองบวกด้วย ลบหกกำลังสองนะครับ ก็คือ สิบหก บวก ลบสองกำลังสองคือ สี่ นะครับ บวกด้วย สามสิบหก นะครับ ซึ่งคิดออกมาแล้วได้ อ่า อะไรฮะ สามสิบหก เป็น square root ห้าสิบหก นะครับ root ห้าสิบหก คืออะไรนะครับ อ่า เรามาลองมาคิดกัน root ห้าสิบหก เกิดจากอะไรครับ เกิดจากครูมองว่า root ห้าสิบหก เนี่ยมันเกิดจากนะครับ เกิดจาก สี่ คูณกับ สิบสี่ เนาะ ใช่ไหมครับ สี่คูณสิบสี่ ได้ ห้าสิบหก พอดี แล้ว สี่ คือ สองคูณสอง ดึงมาได้นะครับ งั้น root ห้าสิบหก ก็คือ สอง root สิบสี่ อันนี้นักเรียนถ้านักเรียนไม่เคลียร์ นักเรียนไปตั้งหารสั้นข้างนอกก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้ครูได้แล้ว ครูก็จะทำการหาโคไซน์แสดงทิศทางของ โอ พี เพราะครูได้ โอ พี มาแล้วถูกไหมครับ โอเค อ่าเริ่มเลยนะครับ ก็เอาเอาแต่ละตัวไปส่วนด้วยขนาดเนาะ ก็คืออะไรครับ มี สี่ ส่วนด้วย สอง root สิบสี่ แล้วก็ลบสองส่วนด้วย สอง square root สิบสี่ แล้วก็ลบหกส่วนด้วย สอง square root สิบสี่ ตัดได้นะครับเนี่ย ตัดได้เหลืออะไรฮะ เหลือ สอง ส่วน square root สิบสี่ นะครับ ตัวนี้ตัดทิ้งเหลือลบหนึ่งส่วน square root สิบสี่ ตัดทิ้งฮะ ลบหารบวกได้ลบนะฮะ ลบสามส่วน square root สิบสี่ โอเค ตอนนี้นะครับ ครูได้โคไซน์แสดงทิศทางของเวกเตอร์ โอ พี มาเรียบร้อยแล้ว อืม นะครับ โอเคนะฮะ ตัวนี้คือโคไซน์ของ U นะครับ ตัวนี้คือของเวกเตอร์ โอ พี นะครับ ต่อไปก็คือหาโคไซน์แสดงทิศทางของเวกเตอร์ เอ บี แต่ เอ บี ไม่มีเลยนะครับ ก็ต้องหาก่อนนะครับ เอามาลุยกันนะครับ เอ บี นะฮะ จุดสิ้นสุดตั้งลบจุดเริ่มต้นสามลบกับลบสามระวังให้ดีนะครับสามลบกับลบสามลบชนลบนะครับเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวเป็นบวกแน่นอนนะครับสามลบกับศูนย์นะครับ แล้วก็สิบสามลบสี่เป็น สิบสามลบกับสี่นะครับ อ่ะมาเท่าไหร่ครับสามบวกสามเป็นหก สาม สามสิบสามลบสี่เป็นเก้านะครับ <coughs> โอเค จากนั้นหาขนาดรอไว้เลยครับขนาดของเวกเตอร์ เอ บี นะฮะ square root นะครับ หกกำลังสองบวกด้วยสามกำลังสองบวกด้วยเก้ากำลังสองนะครับ สามสิบหก บวกกับ เก้า บวกแปดสิบเอ็ดนะครับซึ่งมันจะได้ square root หนึ่งร้อย ยี่สิบหก